หัวข้อถัดไปนะครับ เรื่อง ค่าใช้จ่ายแล้วก็ผลประโยชน์ทางการเงินนะครับ <coughs> ยังมีช่องว่าง ในความรู้นะครับ knowledge gap ก็คือประมาณว่ายังมีสิ่งที่ต้องค้นคว้าวิจัยต่อไปนะครับ ต้องศึกษาต่อไปนะ มีช่องว่างในเชิงความรู้นะครับ ในเรื่องอะไรบ้าง ใน วิธีแก้ปัญหาที่กำลัง พัฒนาขึ้นนะครับ แนวทางสำหรับ การปฏิบัติที่ดีนะครับ best practice guideline นะครับ การประเมินนะครับ แล้วก็ อันนี้มันต้องแปลย้อนหลังจากคำหลักนะ เครื่องมือที่ใช้ออกแบบ นะครับ เครื่องมือในการออกแบบที่เป็นเชิงวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เพิ่มคุณภาพทางสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็มีไอ้พวก design tool นะครับ เครื่องมือในการออกแบบ แล้วก็มีเรื่อง โมเดลทางเศรษฐศาสตร์นะครับ ที่สามารถจะ กำหนดมูลค่าเงินนะครับ กำหนดมูลค่าเงินเข้าไป ใน ค่าใช้จ่ายหรือว่าผลประโยชน์นะครับ สำหรับการที่เราจะไปเพิ่ม คุณภาพของสภาพแวดล้อมภายในอาคารนะครับ Explicitly นี่หมายถึงแบบแยกออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยนะ <coughs> คือโดยรวมย่อหน้านี้ก็จะบอกว่า เวลาเราประเมินว่า เราทำเนี่ยครับ เราทำ มาตรการปรับปรุง IEQ นะ สภาพคุณภาพ ของสภาพแวดล้อมภายในอาคารเนี่ย เวลาเราทำมาตรการพวกนี้เนี่ย พวกผลกระทบต่างๆนะครับ มันสามารถตีเป็นตัวเงินได้ยังไงนะครับ ทั้ง ในฝั่งที่เป็นค่าใช้จ่ายกับฝั่งที่เป็นผลประโยชน์เนาะ เพราะฉะนั้นก็ เป็นหัวข้อที่จะต้องดูกันต่อไปนะครับ อย่างถ้าเกิดจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็อย่างเช่น สมมุติเราบอกว่า ถ้าคุณภาพ ภายในสภาพถ้า IEQ นะครับ ภายในอาคารมันดีเนี่ย แล้วมันจะมาช่วยเพิ่ม productivity ของคนอย่างเงี้ย มาช่วยทำให้คนทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำงานเวลาเท่าเดิมได้เนื้องานมากขึ้นเนี่ย มันจะดีขึ้นสักเท่าไหร่ล่ะ นะกี่เปอร์เซ็นต์ตีเป็นเงินได้เท่าไหร่อย่างเงี้ย นะครับ หรือว่าทำให้คนป่วยน้อยลงอย่างเงี้ยคำว่าป่วยน้อยลงเนี่ยตีเป็นตัวเงิน หรือตีเป็นผลประโยชน์กลับมาเนี่ยยังไง หรือถ้ามีคนป่วยมากขึ้น มันตีเป็นค่าใช้จ่ายที่บริษัทต้องสูญเสียไปเนื่องจาก การไปดูแลรักษาพยาบาลเขาหรือว่าเขาขาดงาน หรือทำให้ productivity เขาต่ำลงเนี้ยพวกเนี้ย มันตีเป็นตัวเงินยังไงเนี่ยเขาบอกว่ามันยังคงมีช่องว่างที่จะให้ศึกษาต่อไปได้นะครับ หัวข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับ